นี่ครับน้าก็ได้แล้ว ว้าว นี่ครับกำกำบางปะกงได้แล้ว <laughs> ของเรายังแห้วอยู่ครับ นี่เรามาซื้อกุ้งก่อนนะครับ มอส ขอเบอร์ไว้หน่อยดีกว่า ฮะ ไหนอะเบอร์หน้าเนาะ นี่ครับเบอร์ เห็นไหมครับ นี่นะครับ เบอร์พร้อมเพย์ก็มี
เอาใช้ไหนบาท50เหรอ
ครับผม ใหญ่มากเดี๋ยว
แล้วถึงตกไม่ต้องตกใช้บาทเดียวเนี่ยมันขี้เกียจใช้ใหญ่
เหรอ
ใหญ่มันก็ไม่เจอไอ้กดไอ้คิวใหญ่
ใช่ อ้าวเฮ้ยตังลูกอะไรวะ ไอ้บอส แบงค์ร้อยใบไหนให้ไปแล้วเหรอให้มีขึ้นไง เองป่ะ
โอ้โห
เปิดออกแจ๋วเลยนี่ นี่เราเปิดอัดเข้าไปด้วย ไซส์ผัดกะเพราไอ้มอส <laughs> ของตะวอนหมดตะวอนไม่มี <laughs> อะไร
สองอย่างสองอย่าง
เอาทำไมอะไปตีกระพงเหรอ
อืม
โอ้แต่ตรงหน้าอำเภอเมื่อเช้าเนี่ยโอ้โหกระพงมันไล่ลูกปลากระบอกอะกระโดดดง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 เลยอะ แล้วมันวิ่งมาเป็นครีบเลยนะ ยืนมองอย่างเดียวทำอะไรไม่ได้
เอาเบ็ดไปเงี้ย
นู้นอยู่ตรงเขื่อนตรงนู้นนู่นอย่างเงี้ย ไปยืนอยู่หน้าอำเภอ
กระพงเข้าหรือมัน
ไม่รู้
อ๋อแพลุงวัน
อ๋อแพ้ลุง
ไปตกเล่นๆกัน
อ๋อ เล่นในหัวน้ำขึ้นใช่ไหม
ใช่ใช่
<laughs> ผมก็มาเพราะการนี้เลยอะ ผมเมื่อเช้าไปยืนอยู่หน้าอำเภอวันนี้น่าจะขึ้นประมาณเนี้ย เมื่อตอนกี่โมง9 โมง 10 โมง
ขาดูไม่ได้หน้าช้อนตาย
สมน้ำหน้า
นี่ตังวางไว้ที่นู่นนะ
ครับ
นั่นน่ะ
10 1 5 3
พร้อมแล้วครับเหยื่อเรา
ขอถุงใบขอ
60 บาท
ละบาท
วันนี้เราจะเอา3 โลกลับบ้านนะครับ
แถมมีเบียร์ขวดด้วย
มัน
อย่างนี้ค่อยชั่วหน่อย
เพิ่งชั่วนะ
ไอ้กุ้งแตก
แล้วจุกสูงๆหน่อย
<laughs>
ไอ้กุ้งแตกไม่เท่าไหร่อย่าให้เบียร์แตกแล้วกัน
เพิ่งชั่วเลย เบียร์แจกนี่สำคัญเลย
เบียร์แตกนี่เป็นเรื่องเลย
เบียร์แตกแพงกว่ากุ้งอีก
โอ้อันนี้ก็อีกนานอยู่
ขอบคุณมาแล้วขอบคุณครับ
ครับ
อ๋อขอเราใช่ไหม เมื่อเช้าก็ไปอยู่หน้าบ้านอะไรนะ
มารวยเหรอ
เบอร์มาประกงอ่ะ มารวยอยู่ตรงนู้นมาประกงเห็นเขาตกกุ้งอยู่แต่ว่ามันกุ้งไข่
กุ้งไข่เยอะตอนนี้
กุ้งไข่เยอะ กำลังขึ้นกำลังขึ้น แจ๋วแวบแวบ โอ้ยมันลึกขนาดนี้เลยเหรอ ตอนที่มาตอนนั้นมัน ไม่เคยมาจังหวะน้ำแห้งสุดเลย มาทีไรมันคือมันอยู่แค่หนึ่งประมาณนั้นน่ะ โอเคโอเคไปเดี๋ยวผมลุยมั่งแล้ว
ร้อนวะ
นะ
ตอนกูมามึงแดดไม่ออก
นู่นเดี๋ยวไปลงนู่นนั่งนู่นเอา ลุยครับลุยครับ อุ้ยกิ่งไม้ โอ้แล้วเครื่องแขนยาวก็ไม่ได้มากูด้วยกู อุ้ยยางเก็บกัน น้ำเริ่มนิ่งแล้ว
เดียวนะเกี่ยวเหมือนเดิมนะ
อยู่เหมือนเดิม ประกอบไว้เดี๋ยวหน้าเตียงมันจะตกเคลียร์ตกกุ้งเหรอ นี่ยังไง ลุยครับลุยครับ ทำอะไรครับพี่มอสครับ
กุ้ง
ไอ้ตกตึงกุ้งอะไรจะกุ้ง ใช้อะไรตกครับ
ไส้เดือน
ไส้เดือน
ไส้เดือนบ้านเรา
ไส้เดือนบ้านเรานะครับเจอไส้เดือนแปลงยาวหน่อยครับ นี่ครับคันหมานจะออกแล้วนะครับคันหมาน คันนี้ลากกระเบนแล้วนะครับ
คนไหนนู่นก็ลากนะ
ฝีมือใครนะฝีมือใครนะ ฝีมือใครนะ
ฝีมือคนตีอยู่นี่ไงหน้าบ้านโพ
วายใช่เหรอ
ใช่ดิ
ใช่เหรอ
คนวัดอยู่กับน้า
วายใช่เหรอ
ไม่คันสั้นๆลงวะนะ
น้ำเริ่มขยับแล้วนะครับ
เริ่มขยับขึ้น
เริ่มขยับ
เวลามันได้ใกล้เข้ามาถึงแล้ว
ไหนเองจะเปลี่ยนสายไง
ไม่เปลี่ยนเลย ทำงานอยู่ไงนะ
นอนเลยดิ
ทำงาน หมดเลย สายผมเข้าล้อรถน้ำไปเลย สายขาดไปเยอะ
ไม่รู้
ว่าเข้าแน่เลย100% เลย
คันไหนก็ไม่รู้
อะไรขึ้นแล้ว
พอจับปุ๊บไม่จับเลย
ถือกระดิ่ง
พอจับปุ๊บนิ่ง
จะตกไงว่าสังกวาส มันมาถือกระดิ่งไงวะ รู้ว่ากูตัวกินกระดิ่งเนี่ย
โอ้เหวี่ยงไม่นุ่น นิ่งครับนิ่งแล้วครับ มาเร็วครับกุ้งมาเร็ว นี่ครับน้าก็ได้แล้ว ว้า นี่ครับกำกำบางปะกงได้แล้ว ของเรายังแห้วอยู่นะครับ เอาอย่าง นะอีก5 รอบแล้วเหยื่อหมดแล้ว แดกเหยื่อกูหมดเกลี้ยงแล้ว
จากที่เราวางคันเบ็ด กันไว้นะครับจอมมอสเขา ไปเฝ้ากุ้งนะครับส่วนนั้นหนึ่งก็ เล่นหน้าดินกับ ปลานะครับ รู้สึกจะช่วงนี้จะมีแต่ฝูงปลาเล็กเข้ามาฉวยเหยื่อนะครับเกี่ยวหางกัดหัวเกี่ยวหัวกัดหางอยู่อย่างเงี้ยครับผม ลองเปลี่ยนเป็น2ตัวเบ็ดก็กัดตรงกลางซะงั้น นานาเขาบอกว่า เป็นฝูงปลากระจวดเข้ามาครับผมปลาตัวไม่ใหญ่ถ้าตัวใหญ่มันจะจุ๊บเข้าไปแล้วครับเพราะว่ากุ้งที่ซื้อมารอบนี้ตัวกำลังสวย แต่ไม่ยักกระได้ตัว
ล่าสุดเราโดน
สงสัยวันนี้จะอ่อน <laughs>
ปลาเล็กมันกวน
ตอนนี้เหยียบกัดขังขันนี่นะ
หลังจากที่เรานั่งตกกันสักพักนึงนะครับผม บรรยากาศก็เริ่มมืดตึ๊บ แสงเริ่มหมด เพราะว่าฝนมานะครับผม เราเลยต้องทำการเก็บอุปกรณ์เพื่อย้ายไปตรงหน้าอำเภอบ้านโพนะครับ เดี๋ยวไปตามชมเอา EP 2 นะครับ
เดี๋ยวมาดูกันนะ